แม่ FC แฟนคลับนะคะ ดูลูกชายของเรานะคะ น่ารักตลอดนะแม่แม่มีมุกตลอดนะคะ ขี้เล่นขี้แกล้งนะคะ ลูกชายแห่งชาตินะคะ หนุ่มน้อยคนน่ารักนะคะ เป็นคนขี้อายว่านั้น เมื่อก่อนนะ สมัยแรกๆว่าลูกชายไรอันเป็นคนขี้อายจริงๆนะคะ แล้วนะคะแอบว่าน่ารักนะคะ ขี้อายว่านั่น ขี้อายและขี้แกล้งนะคะ เป็นที่สุดแล้วค่ะลูกชายคนนี้ แกล้งแม่เดือนนี่แกล้งตลอดนะคะ น่ารัก เป็นคนขี้อายแอบนะคะ <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะแม่แม่ <laughs> หนูน้อยน่ารักของแม่แม่นะคะ คุณไรอันขี้อายวันนั้นเป็นคนขี้อาย <laughs> น่ารักจริงๆนะคะ มีการแอบใช่ไหม ย่อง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  <laughs> ดูไปยิ้มไปนะคะ รวมความน่ารักนะคะ ของลูกชายไรอันนะคะ คนขี้แกล้งนะคะ <laughs> ขี้อายใช่ไหมเอ่ย กรี๊ดต้อนรับ <laughs> เรียกเสียงหัวเราะนะคะ
ต้องมีสติ หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอะลูก
<laughs>
ต้องมีสติ หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอะลูก
มีแต่กล้องต้อนรับ รีบแอบเลย <laughs> มีความสุข
ต้องมีสติ หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอะลูก ต้องมีสติ หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอะลูก ต้องมีสติ หลับกี่โมงเลิกกองกี่โมงอะลูก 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 หลับกี่โมงเออเลิกกองกี่โมงอะลูก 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 หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอ่ะลูก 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 หลับกี่โมงเออรอบกองกี่โมงอ่ะลูก